สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้เราจะมาทำเรื่องที่พิเศษกันหน่อยนะครับ นั่นก็คือ การจัดตู้ไม้น้ำกับปลาทองนะครับ หลายๆท่านคงคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ไม้น้ำจะอยู่ร่วมกับปลาทองได้ เพราะว่าปลาทองเป็นปลาที่กินพืชเป็นหลักนะครับ มันก็ปลาทองมันก็เป็นญาติกับปลาคาร์ฟกับปลาตะเพียนใช่ไหม มันกินพืชกันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้ว เรามาเลี้ยงเขาในตู้ไม้น้ำ เขาก็ต้องกินหมดสิ แต่ในความคิดที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าในต่างชาตินะครับ อย่างแรงบันดาลใจผมวันนี้ก็มาจาก คุณ Oliver Knott พาไปเดินงานอินเตอร์ซูปีก่อนนู่นนะครับ เขาก็จะมีตู้โชว์ของบูธบูธหนึ่งนะครับ เป็นตู้ไม้น้ำใหญ่มากเลย แล้วก็มีปลาทองอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนใน ไอ จี คนหนึ่งนะครับ ที่เป็นชาวต่างชาติก็ คุณโกลเด้นกอรี่นะครับ เขาก็มีตู้ไม้น้ำนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาทองไว้นะครับ การที่เราจะจัดตู้ไม้น้ำอยู่กับปลาทองได้เนี่ย เราก็ต้องเลือกนะครับ ไม้น้ำชนิดไหนที่ปลาทองเขาไม่ชอบนะครับ แล้วก็เอาชนิดนั้นนะครับ มาปลูกนะครับ ซึ่งก็ ผมก็ไปหาข้อมูลมาจาก ทั้งสองท่านนี่แหละ แล้วก็เลยวันนี้เลยจะเอามา โชว์การจัดตู้ไม้น้ำกับปลาทองให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้เป็นตู้ที่มาจากตอนที่แล้วนะครับ ก็คือตู้ airlift นะครับ เป็นกองหลังนะครับ ที่ใช้ตู้ airlift นะครับ เพราะว่าปลาทองบางพันธุ์นะครับ เขาไม่ได้ชอบว่ายน้ำ มากๆนะครับ การที่มีปั๊มอะไรเงี้ยเขาก็จะเหนื่อยนะครับ ก็เลยวันนี้เลยใช้เป็นระบบ airlift นะครับ เพราะน้ำมันก็จะไม่แรงมากเกินไปนะครับ อย่างพวกปลาทองตาลูกโป่งอะไรเงี้ย พวกปลาทองแบบ ริวกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกออรันดาธรรมดาบางทีเจอน้ำแรงๆมาก มันก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่เหมือนพวกโคเมตหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือพวก สิงห์บางทีก็ดูแล้วมัน เห็นน้ำแรงๆบางทีมันก็สงสารเหมือนกันนะ ก็เลย นะฮะ เลยวันนี้ใช้ระบบ airlift แทนนะครับ ก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ แล้วก็ ประหยัดพื้นที่ด้วย เพราะว่า เราจะโชว์ไง ถ้าใช้เป็นตู้กองล่างมันก็ โชว์ไม่สวยไง ถ้าเป็นกองหลังมันก็ ถ้าเป็นปั๊มมันก็จะต้องกั้นกองให้มัน ใช้เนื้อที่เยอะไง แต่ถ้าเป็น airlift มันก็ใช้เนื้อที่น้อยนะครับ วัสดุกรองที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นไส้กรองสามสีของ เอซู นะครับ ใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็หยอดลงไปเลย ก็เราใส่ให้มันเต็มช่องกรองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวัสดุปลูกของพื้นตู้อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ วัสดุที่เราจะใช้ปูพื้นตู้ปลาทองวันนี้นะครับ ก็เป็นทรายละเอียดของ เคซี่สตอนนะครับ แล้วก็ หิน แม่น้ำนะครับ หินกรวดแม่น้ำจีนนะครับ ก็เราจะใช้สองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอไปล้างก่อนนะครับ หลังจากเราไปล้างวัสดุ รองพื้นกันมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเขา มาใส่นะครับ ขอเทน้ำออกนิดนึง ทรายเคซี่นะครับ อันนี้ ใส่ละเอียดก่อน โอ้ยล้างแล้วหนักมากเลย <laughs> มันโดนน้ำแล้วมัน มันละเอียดไงมันเลย ไม่ออก เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรมาตักดีกว่านะครับ เราใส่ทรายละเอียดลงไปก่อน นะครับ อันนี้ไปล้างมานะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ต้องล้างก็พอได้นะ แต่ว่า มันจะมีฝุ่นนิดหน่อย นะฮะ แต่เราก็ไปล้างมาเลยจะได้ใสเลยนะครับ ก็ทรายตื้นไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หินกรวดจีนนะครับ ใส่ไปมิกมิกกันนะครับ ที่ใช้หินอันนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีคมเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปทำอันตรายปลานะครับ เพราะบางทีเราเลือกหินนะครับ มันมีคมนะครับ ปลาก็บางทีไปปลาทองเขาจะมีนิสัยชอบคุยนะครับ มันก็จะมีแผลมีปัญหาอะไรได้นะครับ แล้วก็มิกมิกมันนะครับ มิกมิกกันเข้าไป เราจะปลูกต้นไม้ตรงกลางตู้นะครับ แล้วก็ให้เขามาเกลี่ยให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาหินนะครับมาจัด layout นี่ก็เลือกหินไม้น้ำกลมๆมานะครับ เพราะว่ามันไม่อันตรายกับปลานะครับ กลมๆดู ไอหินแบบนี้เดี๋ยวนี้ซื้อยากนะ หาไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวเราจะเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้มัน เดี๋ยวปลามันต้องมามิกแหละ เพราะว่าปลาทองมันคุยไง ก็น่าจะพออยู่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไม้น้ำมาปลูกนะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำแป๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเติมน้ำนะครับ ตอนนี้เราใส่ฟองน้ำแล้วก็ใยแก้วที่ช่องแรกแล้วนะ ช่องนี้ก็เป็นวัสดุกรองเอซูนะ เราใส่ฟองน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำแล้วนะ ที่ใช้กรวดหินจีนอันใหญ่นะครับ อย่างแรกที่บอกไปนะว่า มันไม่มีคมนะครับ ปลอดภัยกับปลาเวลาเขาไปคุยหรือเขาว่ายชนนะครับ ไหนสองก็คือจะเอาไว้ใช้กบต้นไม้นะครับ เพราะว่าบางทีเขาไปคุยนะครับ ก็มีหินหนักๆแบบนี้ เป็นวัสดุปลูกก็ช่วยให้มันไม่โดนถอนออกมาได้ดีกว่า ที่เป็นทรายละเอียดอย่างเดียวนะครับ เราเติมน้ำเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด ปั๊มนะครับ ให้ airlift ทำงานนะครับ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งนะ จริงๆ airlift ไม่ต้องมีออกสองสายนะครับ อันนี้ผมแค่ลองทดลองเฉยๆว่าถ้าอัดอากาศทั้งสองสายแล้วมันจะแรงได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันดีกว่านะครับ ที่มันแคบไปนิดนึง <laughs> นะ โอเค ต้นแรกนะครับ วันนี้เราจะปลูกกันก็คือ Amazon Uruguayensis นะครับ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะครับ ใบแข็งแรงนะครับ ใบแข็งนะครับ ก็น่าจะรอดจากการกินของปลาทองได้นะครับ หรือถ้าไม่รอดเดี๋ยวเราก็จะรู้กันเองนะครับ ในคลิปต่อไป ก็ถ่วงหินไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าพวกไม้พวกนี้ใบมันยาว บางทีมันลอย ลอยเองนะ ไม่ได้มีใครไปขุดมันนะ ก็ฝังเข้าไปเลยนะครับ ฝังเข้าไป โอเค ต้นใหญ่เลย ตรงกลางตู้เลย อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นคลิปนะครับ คลิปบราวคลิปกรีนนะครับ ก็จะปลูกแค่นี้นะ ทำไมใช้สองอย่างนี้นะครับ เพราะว่าใน คลิปที่คุณ Oliver Knott กับตู้ของ คุณ Golden Glory นะครับ เขาก็จะมีแต่ไม้แบบนี้นะครับ จะไม่มีพวกไม้ข้อหรือว่าอะไรเลยนะครับ ก็จะมีแต่ไม้แบบนี้นะฮะ แล้วก็เมื่อก่อนผม เคยทำไข่ปลาทองหลุดลงไปในบ่อคลิปนะครับ คลิปก็ไม่ได้โดนปลาทองกินนะครับ โคเมตตัวนั้นก็โตขึ้นมาก็ ไม่ได้สนใจ ไอ้คลิปเลยกินแต่พวกสลายเดนซ่านะครับ ก็เลยวันนี้จะใช้คลิปเป็นหลักนะครับ เพราะว่า จากประสบการณ์ตัวเองมานะ คลิป ไม่ค่อยมีใครอยากกินคลิปนะ เอาตรงๆมันคงไม่อร่อยอะครับ คลิปนี้ผมก็ใช้เป็น ไม้น้ำในตู้ปลาบูนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องใช้คาร์บอนให้เขาเยอะมากมายนะครับ โดยเฉพาะคลิปที่เขาทำ ทำฟาร์มกันแล้วอะที่เขาปลูกกันเป็นนิจสินนะครับ ส่วนมากมัน ไม่ต้อง ยกเว้นพวกคลิปป่านะที่เราต้องดูแลแบบ ไอ้นี่หน่อยนะครับ ถ้าคลิปพวกนี้ที่ เราปลูกกันทั่วๆไปก็ทนนะครับ เพราะถ้ามันไม่ทนเขาก็คงไม่เอามาทำเป็นไม้ ไม้แบบไม้สามัญอะไม้แบบ ที่เขาทำฟาร์มได้อะครับ เราจะสังเกตว่าคลิปป่าไม่ค่อยมีใคร เวลาปลูกคลิปก็ต้องระวังนะครับบางทีเราแรงไปหน่อยใบเขาหลุดนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตอนที่เราปักเสร็จไว้เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่นานมากนะครับ ก็น้ำเริ่มใสแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะ จากที่เราเปิดกรอง จากตอนที่เราเริ่มเททรายนะครับ ก็ระบบกรองก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่รองพื้นด้วยแบคทีเรียหรืออะไรนะครับ เพราะว่าปลาพวกนี้เป็นปลาที่ชอบคุ้ยนะครับ ก็ไม่อยากจะใส่อะไรลงไปใต้พื้นมากนะครับ ปุ๋ยหรือว่าแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ไม่อยากใส่เข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปคุ้ยโดนนะครับ บางทีเขาโดนเข้าไปเต็มๆอย่างเงี้ย มันมีโอกาสถ้าเขาอาจจะป่วยหรืออาจจะมีอาการผิดปกติอะไรได้นะครับ เราก็หลีกเลี่ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แบคทีเรียน้ำนะครับ ซึ่งก็คือขาประจำของเรานะครับ เอซูอัลต้าไบโอกาสนะครับ ก็ใส่โดสตู้ยี่สิบสี่นะครับ ไม่ต้องไปใส่เกินนะครับ แล้วก็รอตู้เซ็ตสักพักนะครับ สักวันสองวันนะครับ ดูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยเอาปลามาใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันหลังจากที่เราปลาเอาปลามาใส่นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยนะครับ มีปลาแล้วนะครับ เป็นออรันดาสามตัวนะครับ เป็นออรันดาตันโจนะครับ ก็ วันนี้วันที่สามแล้วนะครับ ที่มีปลาอยู่ในตู้ไม้น้ำ สภาพก็ปกติดีนะครับ ต้นไม้ก็อยู่ดีนะครับ มีบางใบบ้างที่หลุดออกไปนะครับ ตามสภาพว่ามันเป็นต้นน้ำนะครับ ที่ผมไปถอนมาจากตู้อื่นอีกทีนะครับ แล้วก็ลอยทิ้งไว้บนผิวน้ำนะฮะ มาสัปดาห์สองสัปดาห์ครับ ก็อาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับ ปัจจัยหลักๆเลยนะครับสำหรับตู้ ไม้น้ำกับปลาทองเลยนะ อย่างที่บอกตอนแรกก็คือเลือกต้นไม้ที่ปลาไม่กินนะครับ แล้วก็สองนะครับ ต้นไม้น้ำพวกนี้ควรจะเป็นใบน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นใบบกมาถึงเขาก็อาจจะละลายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปัจจัยที่เพียงพอกับเขานะฮะ มันก็เขาจะย่อยตัวเองไง มาเป็นพลังงานให้เปลี่ยนเป็นใบน้ำ แล้วพอพลังงานมันไม่มีไง มันก็เลยละลายไปเลยนะฮะ หรือว่าแบบพวกเฟิร์น เฟิร์นรากดำกับเฟิร์นเขากวางอะไรเงี้ย ที่ราคาไม่แพงนะครับ ใบก็อาจจะเสีย แล้วก็อาจจะไม่กลายเป็นใบน้ำแล้วก็แบบเหลือแต่ไรโซมเหลือแต่เง่าเขาอะครับ ก็ละลายตายอะไรเงี้ยอืม ก็เลยไม่สวยนะครับ ก็ควรจะเป็นใบน้ำนะครับ ถ้าจะเอามาทำ ไม่แนะนำใบบกนะครับ ยกเว้นว่าเราจะติด ให้คาร์บอนไดออกไซด์อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ต้องรอให้เปลี่ยนเป็นใบน้ำก่อนนะ แล้วค่อยเอาปลามาลง ไม่แนะนำให้แบบเอามาลงต้นไม้ลงปุ๊บใส่ปลาเลยอะไรงี้ไม่ได้นะ อืม อันนี้ผมได้เพราะว่า มันเป็นต้นที่มัน อยู่อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ บางต้นก็ถ่วงหินด้วย แล้วก็ส่วนมากจะเอาหินใหญ่ๆเนี่ยทับไว้ นะฮะ ก็เลยอยู่ได้ดีนะครับ ก็จะต้องมีใบละลายบ้างตอนแรกนะครับ เรื่องปกตินะครับของคลิป อันนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ปลาก็อยู่ได้อยู่สบายนะครับ แต่ว่าตอนแรกที่เขามาเนี่ยต้องให้เขาปรับตัวก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆปุ๊บ เอามาใส่เลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ปลาเขาจะป่วยได้แล้วเราควรจะกักโรคก่อน เอามาลงด้วยนะครับ อย่างสามตัวเนี้ยมาวันแรกอ่ะมีตัวหนึ่งมีเห็บปลาตัวใหญ่มากติดมานะครับ ก็จับออกนะครับ แล้วก็ใส่ยานะครับ ไว้อยู่ตู้พยาบาลกักกักเขาก่อนนะครับ ก่อนจะเอามาลงนะฮะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเสร็จปุ๊บเอามาใส่ตู้เลยไม่ได้นะครับ พวกปลาทองปลาคาร์ฟปลาอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้เลยนะครับ เราควรจะกักโรคก่อนนะครับ ดูอาการเขาก่อนสัก สองสามวันหรือเกือบอาทิตย์ก็ได้นะครับ ว่าเขาไม่มีอะไรผิดปกติแล้วนะครับ แล้วก็ถึงเอามาลงรวมกันนะครับ ไม่ควรนะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่าจะไปพาปลาปลาที่มาอยู่แล้วเนี่ยป่วยได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ระบบ airlift นะครับ ก็ปลาก็สบายนะครับ ว่ายสบาย ไม่ต้องสู้แรงน้ำมากนะครับ ก็จะเห็นเขากางครีบกางเครื่องอะไรเงี้ย เออ ไม่ว่ายห่อห่อลู่ๆนะครับ เพราะว่าต้องสู้น้ำ ก็ดูมีความสุขดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตู้นี้กันเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเสนอต้นไม้ที่อยู่กับปลาพวกนี้มาเรื่อยๆนะครับ จะได้เอาไปลองทำตามกันได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ปลาทองเป็นปลาที่ของเสียเยอะนะฮะ ก็ควรจะต้อง หมั่นเปลี่ยนน้ำอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับ อย่างน้อยๆก็ สัปดาห์ละครั้งก็ยังดีนะครับ แม้ถึงแม้ว่าเราจะมีต้นไม้นะครับ ที่ช่วยดูดซับ ของเสียออกไประดับหนึ่งแล้วก็ตามนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนสัปดาห์ละหน นะครับ ก็อย่างที่ผมเลือกมาเลยนะ อุรุกวัยเอนซิตอย่างเงี้ย อเมซอนอันเนี้ยคือมันดูดซับของเสียได้ดีนะ แล้วมันก็โตไวนะครับ ก็จะได้ช่วยให้ของเสียไม่ค่อยมีในน้ำปลาจะได้แข็งแรงด้วยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงปลาทองนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคอยอัปเดตเรื่อยๆอย่างที่บอกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับตอนหน้าของปลาทองกับไม้น้ำนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาด้วยเจ้าฝูงปุ้มปุ้ย สามตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ